อาจจะลงบ่อยแหน่เด้อพี่น้อง เพราะทุเรียนมันอาการบ่ไหวแล้ว เทปูนเสร็จก็รีบมาฉีด พ่น
เหม็นยิ่งหายเลย
อาจจะ เพราะยาแต่ละตัวมันบ่คือกัน เพราะใบเขาเหลืองหมดแล้ว เทปูนกลับมาฝนบ่ตกก็รีบ
ดูกางเกงก่อนพี่น้องกลับมาจากเทปูน
รีบพ่นเลยจ้ะ เสียดายแหม
กระโดดขึ้นฉีดยาต่อ
เพราะว่า เห็นเขายืนต้นตายแบบทุเรียนเป็นโรคอะจ้ะ
กระแทกให้ใบเหลืองๆอะมันร่วงหมดเลย
ก็เลยต้องรีบ เทปูนเสร็จก็ฟ้าว
มันมีแววว่ามันจะบ่รอดแล้วล่ะทุเรียนข้างหน้าบ้าน
ฟ้าว ขี่มอไซค์กลับมาจากหน้างานเลยจ้ะ รถยนต์ก็จะดูใบเขาหล่นจ้ะ คืออาการเขาบ่ไหวแล้วแบบเนี้ย แต่ยานี่เหม็นคัก
น่ะตรงไหนเป็นล่าขึ้นเลยนะน่ะกิ่งนั่นก็ตายแล้วนั่นน่ะ
เหม็นจริงๆ เมื่อก่อนใบนี่สวยมาก ใบ ใบเงาเลยอะ ต้องต่อด้ามจ้ะ ถ้าซั้นบ่ถึง
พุ่งมันสูงๆเลย
ต้นสูงพู้นใบหมดแล้ว
ฝนบ่ตกก็ต้องรีบฉีด
อย่าพึ่งรำคาญกันเด้อ
ตามต้นน่ะตามกิ่งอ่ะมันไหลอาบลงมาเลยบ่ต้องเสียดายยา
เห็นลงบ่อยมันบ่แม่นว่า อยากลงโอ้อวดดอก เพราะว่าอาการเขาบ่ไหวแล้ว
ดูใบหล่น เหลืองทุกต้น พูนต้นข้างบนพู้นไปแล้วกิน
นั่นน่ะต้นใหญ่บ่ บ่ไหวแล้วจ้ะ
ตัดอ่อนละรถกระห่างพี่น้องเอ
เพราะใบเขาเหลืองหมด้แล้ว
ย ไปเฮ็ดงานขี่มอไซค์ไปคันนี้
นั่นแหละไปมอไซค์รีบกลับมาเลย
อือหือ เหมือนกินฝรั่งสุกเนาะเนี่ยเหม็นปวดหัวนั่นเนี่ย
บ่ได้ไปเฮ็ดงานติพ่อใหญ่
อืม
ต้องฟ้าว ฟ้าวกลับมาจากหน้างาน
ลุงเมื่อวานขึ้นตัดกิ่งออก
รีบ ฝนบ่ตกได้โอกาส นี่คือกิ่งที่ตัดออกแล้วจ้ะ
ตายเป็นกิ่งๆแล้ว
ตัดออกเพราะรากิน ราเขากิน หลายหลายกิ่ง ตัดออกหลายกิ่งแต่บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง
โอ้ยสูง
ยานี่เหม็นเหม็นเด้พี่น้อง
ต้องต่อใหม่สูงๆต้นทุนเสียแล้วพี่น้องอะต้นใหญ่อะ
ขี้คร้านพิมพ์เว้าเอา
เบิ่งใบเหลือง หล่นเมิด
อืม ก็เลยเว้าเอา บรรยาย บรรยายให้เพิ่นรู้ว่าเราเฮ็ดหยัง ตอนนี้พ่นยาทุเรียนจะบรรยายให้ ให้พี่น้องฟังว่า ยาแต่ละตัวมันบ่คือกัน ในฉีดทุเรียนแม่นบ่
เข้าใกล้บ่ได้เลย
อาจสิยารา ยาหนอน หลายอย่างอะ พอฉีดรอบหนึ่งมันบ่ได้คือกันเดะ ยาทุเรียนเรา นั่นล่ะจ้ะมันสูง จั่งใดก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ มือใหม่หัดเฮ็ด โอ้ย เสียงหมาก็เห่า
เบิ่งฮอยกิ่งตายพี่น้อง กิ่งงามๆต้องตัดทิ้ง
เสียงหมาเห่าเด้อพี่น้องเอ้ย
ยอดเขา หน้าบ้านมันสิบเก้าต้น
ดูใบเขาเหลือง
ตายกันหมดละ
ฝน ฝนชุบเขาสิเป็นจั่งซี้ตลอดแหละ
เอ็งต้อง กิ่งที่มันกำลังรัดอ่อนเนี่ย ฉีดให้มันอันนี้เด้อ
ที่โล่งๆนั่นคือ
ใบมันหล่นต้องตัดกิ่งทิ้งเมื่อวานสามกิ่ง
ตัดกิ่งเขาออก จ้ะ
โล่งโปร่งเลยนะมันเหมือนมันกำลังรัดอ่อนอะเนาะ กระแทกไปเลย
อย่ารำคาญกันเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะว่าฉีดยาบ่อยบ่แม่น เพราะยาตัวนี้มันเป็นยา ยารา ว่างหั้นมันฉีดยาหนอน ถ้าใบเขาเริ่มอ่อนหนอนจะมากิน แล้วก็เขาจะเป็น
ถ่ายรูปก่อน
ไอ้อิหยังน้อ ไก่แจ้จ้ะ ไก่แจ้คือตัวขาวขาวจะมากินน้ำเลี้ยงจากใบที่เขา รัดใบอ่อน เราก็ต้องฉีด
ตะกอนตะกอนเป็นป่าเงาะ
ทั้งเพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยจักจั่น หลายเพลี้ยจ้ะ ถ้าหนอนลงต้นนี่คือตัดทิ้งอย่างเดียวจ้ะ นี่ นี่คือตัวนี้ฉีดยารากับยามอดจ้ะ ตัวนี้ฉีดยารากับยามอดสองตัว สองตัวเลย โอ้ เสียงฟ้าฮ้อง
ยาหน่อยสดสด
เพราะว่าถ้าเขาบ่ไหวเราก็ต้องบำรุง เพราะ เหมือนคนเราอะเนาะ ป่วยก็ต้องหายากิน
ยาย้อยสดสดเลยพี่น้องเอ๋ย
ถ้าป่วยป่วย ป่วยแบบป่วยหนักก็ รักษายากหน่อย ถ้าเริ่มจะป่วยเราก็ดูแล
ไม้ฉาบปูน
รักษาก็ หายแหน่ แต่อันนี้ก็บ่มั่นใจว่าเขาจะรอดหรือเปล่า
โอ้โห ย่อยใช้เหม็นเลย
ตอนนี้
กิ่งเขาเบียดกันหลายเขาก็
ตอนลงคลิปนี่
บ่มีแสงเขาก็ตาย
หลังบ้านกำลังฉีดจ้ะ บ่ได้ไปถ่ายเพราะเหม็นมาก
นี่แหละคือกิ่งบ่มีแสง
เหม็นจนเวียนหัว ถ้าทุเรียนสาวข้างหลังน่ะจะสวย เพราะบ่ทันได้ถูกสาร เพราะทุเรียนนี่เขาต้องเร่งสารจ้ะ สิเอาเดือนใดให้ตัดเดือนใดเขาเร่งได้
ต้นพุ่นพี่น้องบ่รอดดอกกำลังเหลือง
อันนี้ทำดอกไปแล้วแต่ว่าช่วงนั้นมันติดฝนมันเลยบ่ดอก
ต้นใหญ่นี่เหลืองแล้ว
บ่ออกดอก ถ้าติดฝนเขารัดอ่อนเขาบ่มีดอกจ้ะ
เอาเลยอาบในต้นอาบเลย
ตรงที่ เห็นต้นทุเรียนแล้วนอนบ่หลับเลยจ้ะพี่น้อง นอนบ่หลับ
ใบเขาเหลือง
นอนบ่หลับว่าเราเป็นหนี้เยอะ ค่าปุ๋ยค่ายา
ใบเกลือนเลย
ได้ค่าเงินเราเอาเงินดอกเขามา
เลย
ปีนี้ก็หลายแสนจ้ะ
ใบกระท่อม
นั่นล่ะอยู่ติดเขาพู้นล่ะ เพราะว่า
ใบคอนโดเขาเอิ่นใบคอนโดเขาเอิ่นใบคอนโดหลังบ้านฉีดหลังบ้านบ่ไปถ่ายดอกมันพี่น้องใบใบหมดแล้วจากทุเรียนใบงามๆมาอยู่ข้างล่างหมดทุเรียนจะต้องใบงามใบเงาถึงจะติดลูกปีที่แล้วใต้ท้องกลมหาต้นใต้ท้องกลมว่าหยังเต้ใต้ท้องกลมคือเขากำลังเป็นลูกคือเขาตายเขาเรียกตายท้องกลมต้นที่ขูดเขาเลยจ้ะต้นที่เขาขูดเขาขูดจนหยอดจนเลยจ้ะโอ้แต่รากบ่ทันได้ขูดบ่รู้ว่าเขากินรากหรือเปล่าโอ้ยฝนตกเบิ่งขูดจนพุ่นพี่น้องขูดจนหยอดพุ่นพุ่นละขูดฮอดพุ่นลงมาพี่ดูใบเขาหล่นหมดหล่นจากต้นลงมาข้างล่างหมดจนข้างบนบ่มีใบต้องสิฉีดหน่อยกับฝนฉีดหน่อยกับฝนดูใบเขาหายใบเขาหล่นหมดเหลือแค่นี้เลยจ้ะพนักงานฉีด
ติดเขามันบ่มีสัญญาณ
ฝัง ฝังเข็มยันยอดเลย แต่เอาบ่อยู่เบิ่งต้นเขา เอ็งฟังนี่เอ็งฉีดยังเนี่ย มันเปียกเลย เบิ่งล่า ห้อยขูดหลายล่าเขาขึ้น เบิ่งล่าพี่น้องเบิ่งล่า เบิ่งล่าเด้อนี่แหละ ต้นเขาบ่มีโอกาสได้แห้ง ต้นเขาบ่มีโอกาสแห้งเขาเลยเปลือกเขาเลยเอง โอ้ยโทรศัพท์ข่อย นี่แหละคือราเชื้อรา นี่เชื้อรา คือทุเรียน ต้นบ่แห้ง ฝนเยอะ ไปดูกันนะ เอา ถ่ายรูปไปสักหน่อยหนึ่ง โอ้โอ้โอ้โทรศัพท์ข่อย มันมีแต่ห้อยฝัง อะไร มีแต่ห้อยฝังเข็ม จุดหนึ่ง ฝังทุกปี ฮะ โอเค เชื้อราเปลือกเขา เปลือกเขาเน่า